สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ลงให้เนาะก็ชนกับลาวพัฒนานะครับ วันไหนที่ชนลาวพัฒนาผมจะไม่ค่อยลงนะครับสำหรับลาวสามัคคีแล้วมันก็เลยพ่วงไปสามัคคี วี ไอ พี ด้วยเนาะเวลามันแค่ ห่างกันนิดเดียวนะครับผมก็เลยตัดสินใจไม่ลงให้นะครับก็ต้องขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ครับมาดูลาวสามัคคีวันนี้นะครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามกันเลยเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคี ลาวสามัคคีแล้วก็ สามัคคี วี ไอ พี นะครับ ก็สองแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ครับมาดูชุดวินวันนี้นะครับชุดวินวันนี้ผมให้ที่ สองเจ็ดหกศูนย์สี่นะครับ ชุดวินนะครับ สอง เจ็ด หก ศูนย์ สี่ นะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่สองกับเจ็ด นะครับสองกับเจ็ด ก็เน้นในที่เลขสองนะครับเน้นในที่เลขสอง ก็จับให้ สามชุดนะครับจับให้สามชุดก็เป็น สี่สองศูนย์สองนะครับ สี่สอง ศูนย์สอง สี่สองศูนย์สองแล้วก็จับให้เลขเจ็ดตัวชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นสี่เจ็ด ครับส่วนสามตัวสองชุดนะครับ จับไปที่ ศูนย์ สี่สอง แล้วก็ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับก็ระวังเลขเบิ้ลนะครับถ้าเล่นเลขเบิ้ลก็ให้เล่นสองสอง คือสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ผมเน้นให้ที่ เน้นให้ที่สี่สองกันเนาะ ครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือสี่สองชุดติดสามตัวก็ชุดนี้นะครับ ครับชุดนี้นะครับสี่สอง กลับไปกันต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับ สี่ วันนี้ชุดบินผมให้ที่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สาม สี่ห้า เลขเด่นผมให้ที่เก้ากับศูนย์ กับเลขเด่นที่เก้ากับศูนย์ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขศูนย์นะครับ เน้นในที่เลขศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ จะไปที่ เก้าศูนย์สี่นะครับ เก้า เก้าศูนย์สี่ เก้าสี่ศูนย์ดีกว่าเนาะ เก้าศูนย์สี่หรือเก้าสี่ศูนย์ก็ได้นะครับ แล้วก็ ห้า สาม เก้า นะครับก็เก้าอยู่ตัวนี้นะครับผมไม่ได้จับผมไม่ได้เน้นให้นะครับถ้าท่านต้องการ จับเลขเก้าก็จะเป็นเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ สามสาม ตัวที่น่าเล่นก็คือสี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์ผมจะติดอยากจะติดให้สักชุดหนึ่ง ก็จะเป็นเก้าสี่เนี่ยเอาสามตัวไปตัดเล่นตัวนี้ก็ได้นะครับสามตัว สามตัวไปตัดเล่น แต่ชุดนี้ผมเน้นให้ที่ สี่ศูนย์ ส่วนสองตัวชุดรองนะครับเลขเด่น เน้นในที่เลขศูนย์ ครับก็มีแค่นี้นะนะครับส่วน ตัวนี้ผมไม่น่าคิดว่ามันน่าจะเบิ้ลนะไม่ไม่เบิ้ลหรอกเนาะนะครับ แต่ถ้าเบิ้ลก็ให้เอาเลขเด่นมาเบิ้ลนะครับเก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ครับคือชุดนี้ที่น่าเล่นที่สุด ก็เอาไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ตัวที่ ผมติ๊กให้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับ ก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ